สวัสดีครับ ช่องนี้ สวัสดีครับ ช่องแดนแซ่บยู ช่องนี้มีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์วันนี้คือน้องสาวล่านะครับ ส่งผลไม้มาให้ เขียนว่าไงนี่ เชอรี่ห้ามโยน นี่ VIP ติดป้ายแบบ VIP ด้วย มา เรามาแกะและรีวิวดูเลย ตั้งแต่บวชสึกมานี้ยังไม่เคยได้กินอะไรที่แพงๆ ผลไม้ที่แพงๆ เลย เพราะว่าเงินน้อย ไม่มีซื้อกินครับ ตอนเป็นพระนี่ ตอนบวชนี่ โอ้โห ทุเรียนก็ได้กิน มังคุดก็ได้กิน เดี๋ยวนี้มะม่วงก็ยังได้กินยากเลย ตอนเป็นพระนี่ศรัทธาแรงกล้า โยมถวายแต่ของดีให้กิน แต่พอบวชสึกแล้ว ไม่ได้กินนะ หาเงินยาก หาแต่เงินใช้หนี้ครับ มาเปิดกันเลย นี่ น้องสาวบอกว่า ถามว่ามีตู้เย็นไหม บอกไม่มี มีแต่ตู้เย็นวัด เขาแช่ไว้มันจะได้กินหลายๆ ชั้นแรกเจอเลยครับ บอกส้ม สอง สี่ หก ส้มหกหน่วยครับ เป็นสีเหี่ยวๆ นะ ส้มแบบเนี้ยดูแล้วมันน่าจะหวานนะ ส้มเนี่ยน่าจะหวาน เดี๋ยวเราลองชิมกันดู หกหน่วย ชั้นแรกครับ เขียนว่าเชอร์รี่ ลังเชอร์รี่เฉยๆ หรือเปล่า แต่มันเป็นส้มครับ ว้าว ส้มครับ แต่ลังเขียนว่าเชอร์รี่ นี่ โอ้ ลังเขียนว่าเชอร์รี่นะครับ แต่ข้างในเป็นส้มครับ โอ้ ไม่ผิดหวังจริงๆ นี่ครับ ส้มแบบนี้มันจะหวานครับ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นเหี่ยวๆ สักหน่อย โอ้ มีแต่ส้ม ไม่ใช่เชอร์รี่ กล่องตั๋ว นึกว่าเชอร์รี่ครับ มา เราลองมาชิมดูครับ นี่ ชิมดู นึกว่าจะได้กินของแพง ลองสักหน่วยครับ มันหวานไหม แช่เย็นไว้ เขียนกล่องอย่างดี แต่น้องบอกแล้วล่ะว่าจะเป็นส้ม จะส่งส้มมาให้ บอกว่าอยากกินส้มไหม เพิ่นว่า มา ชิมดู แต่กล่องภายนอกมันเป็นเชอร์รี่ครับ หวานดี หวานออกเปรี้ยวๆ นี่แหละ รสชาตินี่เลย ลูกมันจะไม่สวย แต่ก็รสชาติอูมามิ อูมามิมากเลย ออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวนิดนึง ก็อร่อยครับ อร่อย ส้มแบบนี้อร่อยดี ไม่ผิดหวัง นะ สุด อูมามิ หวานนะครับเนี่ย ลองดู เป็นเหมือนมันจะเน่า แต่มันไม่เน่า มันเป็นส้มหวาน ส้มแบบนี้หวานดี ลูกมันจะไม่สวย แต่มันจะหวานนะ ออกรสเปรี้ยวๆหวานๆ ส้มๆ ส้มๆ หมายถึงว่าเปรี้ยว ไม่ใช่หวานเปรี้ยว นี่ ดูเลย นี่ลูกที่สองครับ เป็นไงครับ สุด อูมามิ นะครับ ส้มแบบเนี้ย อย่ามองว่า เหมือนกันมองคนภายนอกครับ ดูขี้เหร่ แต่ข้างในนี่สุดยอดครับ ข้างนอกขรุขระ ข้างในสุด สุด บาย อูมามิจริง